มาแล้วจ้า เริ่มมาแล้วจ้า นี่นี่นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้า นี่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  <laughs> ยายว่าจะพาชิมที่เยอรมันไม่ได้พาชิมเลยลูกใหญ่ เพราะยายเป็นคนไม่ชอบกิน นี่สองลูกนี้นะคะ ดูสองลูกนี้เพื่อนๆจะไปเกี่ยวหญ้าคา สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ เช้านี้ อากาศสดใส ช่วงนี้ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วเนี่ย ใบยาง เมื่อคืน เอ่อ ลมแรง ยายจะไปกวาดใบไม้ออกจาก เอ่อ สระว่ายน้ำ ลมมันแรง ต้องกวาดเกือบทุกวันเลย ไม่กวาดกลัวมันหนัก นี่ ยายกวาดแล้วแหละ ไม่ได้คิดว่าจะถ่ายคลิปให้ดูหรอกนี่ กวาดมาครึ่งหนึ่งแล้วนี่ เนาะ ถ้าเอาไว้กลัวมันหนัก แต่ถ้าลมแรงๆมากมันก็ปลิวออกบ้างแหละ นี่นี่ตรงนี้มันหย่อนลงนี่ เดี๋ยวไปดึงลงไปทางโน้นหน่อย น้ำก็ยังใสอยู่นะเพื่อนๆดูดิ มันมีแค่ตะกอนอยู่ข้างล่าง เนาะ ไม่เขียว น้ำไม่เขียว เขียว เขียวไอ้นี่นะ มันเขียวไอ้เนี่ย ผ้าสแลน แต่น้ำยังใสอยู่เลยนะ เห็นไหม ไปไปรดผักต่อ ชีวิตประจำวันของเรา ดอกเข็มกำลังเริ่มบาน ไม่ได้รดน้ำนะ ปล่อยธรรมชาติ เพราะว่ายายไม่ได้อยู่นี่ ยายก็เลยไม่รด รดไปเดี๋ยว เขาจะ พอเราไม่รดเดี๋ยวเขาจะไม่งาม ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะ ก็อย่างที่ยายเล่าให้ฟังแหละ ถ้าเราอยู่นี่เราก็จะตกแต่งสวนอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้าเราอยู่นี่ตลอด เราไม่ได้อยู่นี่มาอยู่แค่สี่เดือนจะทำอะไรล่ะ เนาะ โอ้ยมะเขือเทศสุกแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเดี๋ยวรดน้ำเสร็จก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูเฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้เข้าสวนมาแป๊บเดียว มะเขือเทศสุกแล้ว นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรดน้ำก่อน นี่รดเสร็จแล้วนะคะ นี่เริ่มมาแล้วจ้า เริ่มมาแล้วจ้า นี่นี่นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้า นี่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  <laughs> ยายว่าจะพาชิมที่เยอรมันไม่ได้พาชิมเลยลูกใหญ่ เพราะยายเป็นคนไม่ชอบกิน นี่สองลูกนี้นะคะ ดูสองลูกนี้เพื่อนๆ ว้าว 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 เบ้อเร่อเลย ตัดไปออก ตัดไปออก ดูสิคะ ดูสิคะ นี่ อันนี้ก็ ตั้งแต่ที่เมืองนอกแล้ว ไอ้ลูกใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยดก นี่พวงนี้ยัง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  ดูดิ เต็มเลยนี่เพื่อนๆ สะออนสะออน นี่นี่นี่มาดูอันนี้อีก ว้าว นี่ กิ่งหนักเข้ามาแล้วนี่ กิ่งหนักเข้ามาแล้วนี่ โอ้ย กี่ลูกคะเนี่ย กี่ลูกคะเนี่ย ว้าว เพื่อนๆเอ้ย นี่ สะออนแท้ว่า ว้าย นี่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  โอ้นี่นี่นี่ โอ้ย นี่สีเหลือง โอ้ย นี่สีเหลือง มี มี ไอ้สีเหลืองหวานเนี่ย สีเหลืองที่หวานนะ ที่ยายชอบอ่ะ อืม อันนี้สีแดง นี่ อันนี้ดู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  โอ้ย แดดส่อง ดูพวงนี้ ดูพวงนี้นี่ โอ้ย แดดส่อง มองไม่ชัดอ่ะ ต้องถ่ายตอนไหนอ่ะ มันถึงจะชัด เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนหลังดีกว่า มันไม่ชัด อันนี้ของไทยนะคะ สีดาเปล่าเนี่ย มะเขือเทศสีดา มันไม่ชัดเลยยายจะรดดอกไม้ก่อน เปิดน้ำรดดอกไม้หน่อย ดอกไม้กำลังบานสวย นี่นะคะ นี่ <laughs> เคยมีไหม น้อยคนนะเพื่อนๆ น้อยคนนะที่จะสร้างบ้าน หน้าบ้านมาทางนี้ คนไทยส่วนมากสร้างบ้านจะหันหน้าเข้าหาถนนเนาะ เนี่ยหาถนนด้านนี้ แฟนยาย นี่ หน้าบ้านอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ครัว นี่ครัว นั่นโรงจอดรถ นี่ครัว นี่หน้าบ้าน เขาบอกว่าทำหน้าบ้านหาถนนทำไม จะนั่งดูถนนเหรอเขาว่าเงี้ย เออ อันนี้นั่งดูต้นไม้ธรรมชาติหน้าบ้าน นะ นี่ ไปเดี๋ยวยายขอรดน้ำก่อน เดี๋ยวจะเก็บผักสลัด วันนี้พี่เหมือนจะกินไข่ดาว ดูดินะ ต้นยางเปลี่ยนสีแล้วนะ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว มา เดี๋ยวจะเก็บสลัด ไอ้นี่มันไอ้แก่แล้วอ่ะ มันขมแล้วอ่ะเนี่ย เห็นไหมใบมันซีดๆ แต่เนี่ยยายจะเก็บอันนี้ อันนี้ผักมาจากเยอรมันเลยตัวนี้นี่ เดี๋ยวจะเก็บตัวนี้ไปให้แฟนยาย โอ้ยนี่ เน่าแล้วเนี่ย อันนี้พันธุ์มาจากเยอรมันเลย อันนี้พันธุ์ของไทยเราแต่เอาไปปลูกเยอรมัน ฟลึกสลัด ไอ้คอปสลัดนี่ ใบมันอ่อนดี เดี๋ยวยายจะเก็บ จะเก็บเอาดอกหอมไปไว้ เดี๋ยวมันแก่ทิ้ง โอ้ยหัก ไว้ทำอะไรกิน ยายขอเก็บก่อนนะ ได้แล้วเพื่อนๆ นายยายจะเล็มเอาไอ้นั่นหน่อยหนึ่งผักชีลาว ไปใส่สลัดให้พี่เหมินนะคะ ไป ไปทำกับข้าวให้พี่เหมินก่อน เสร็จแล้วจ้า อาหารเที่ยงของพี่เหมินไข่ดาว สลัด อะโวคาโดสลัด นี่แค่นี้แหละ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์พวกเรานะคะ